สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาอัปเดตข้อมูลในส่วนของพายุฤดูร้อนรอบดึกนะครับในค่ำคืนนี้ โดยเฉพาะในช่วงดึกนี้ถึงเช้านะครับถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนจะเห็นนะครับว่า มีกลุ่มเมฆฝนนะครับซึ่งเป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนนะครับเป็นจำนวนมากที่ปกคลุมในส่วนของประเทศไทยในช่วงนี้นะครับตั้งแต่โซนภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือตั้งแต่เชียงรายนะครับเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับรวมทั้งลำพูนลำปางบางจุดนะครับ แล้วก็แถวนครสวรรค์นะครับนครสวรรค์รวมทั้งอีสานทั้งหมดนะครับตั้งแต่อีสานตอนบนมาจนถึงอีสานตอนกลางนะครับก็มีกลุ่มในส่วนของ เมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับเป็นจำนวนมากนะครับถ้าดูจากตรงนี้ถือว่าเป็นอีกคืนหนึ่งที่พายุฤดูร้อนถล่มหนักในหลายพื้นที่นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลอัปเดตนะครับก็ท่านผู้ชมที่นอนดึกก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็เตรียมเก็บของด่วนรอบดึกนะครับดูนะครับในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วงดึกนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนแต่ละจังหวัดนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลกันนะครับว่ามีพื้นที่ไหนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับดูเรดาร์ในส่วนของกลุ่มเรดาร์ฝนนะครับ จะเห็นนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลังก่อตัวขึ้นในช่วงนี้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดูลักษณะของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับโดยเฉพาะโซนภาคเหนือนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ พายุฤดูร้อนถล่มหนักนะครับหลายพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับก็เฝ้าระวังโดยเฉพาะบางพื้นที่ค่อนข้างจะมีลมแรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับเป็นข้อมูลเรียลไทม์ในช่วงดึกนี้นะครับประมาณ สี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับ อำเภอห้างฉัตรลำปางนะครับพายุถล่มหนักทั้งอำเภอนะครับ อำเภอเกาะคาลำปางนะครับอำเภอเมืองลำปาง อำเภอแม่ทะลำปางนะครับอำเภอสบปราบ อำเภอเสริมงามลำปางนะครับทุ่งหัวช้างลำพูนอำเภอลี้ลำพูนนะครับ อำเภอป่าซางลำพูนอำเภอเวียงหนองล่องลำพูนนะครับอำเภอจอมทองเชียงใหม่บางจุดแม่ทาลำพูนเกาะคาลำปางนะครับสบปราบแม่ทะลำปางนี่เกือบทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็โซนนี้จะเป็นอำเภอปงพะเยานะครับอำเภอสองแควน่านอำเภอท่าวังผาน่านอำเภอเมืองน่านนะครับ อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านอำเภอเวียงสาอำเภอสองแพร่นะครับอำเภอเชียงม่วนพะเยาอำเภอปงพะเยานะครับนี่คือกลุ่มฝนโซนภาคเหนือนะครับเถินลำปางแม่พริกลำปางนะครับ วังชิ้นแพร่อำเภอลองแพร่ อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับ อำเภอลับแลอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับอำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์อำเภอเด่นชัยแพร่อำเภอสูงเม่นนะครับจังหวัดแพร่ พิชัยอุตรดิตถ์ตรอนอุตรดิตถ์นะครับทองแสนขันอุตรดิตถ์น้ำปาดอุตรดิตถ์นะครับพรหมพิรามพิษณุโลกศรีสำโรงสุโขทัยนะครับเมืองสุโขทัยอำเภอคีรีมาศสุโขทัยนะครับบ้านด่านลานหอยสุโขทัยอำเภอเมืองตากนะครับอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากอำเภอโกสัมพีนครกำแพงเพชรนะครับศรีสำโรงสุโขทัยสวรรคโลกนะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับในรอบดึกนะครับในโซนภาคเหนือเดี๋ยวดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ ก็ลักษณะการเคลื่อนตัวนะครับมีโอกาสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์นะครับจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยในโซนภาคเหนือนะครับถือว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างจะดีนะครับในโซนนี้ แล้วก็ถ้ามาดูชุดใหญ่อีกชุดอยู่นี่นะครับภาคอีสานนะครับตั้งแต่หัวค่ำมาแล้วนะครับตอนนี้ อำเภอปากคาดบึงกาฬนะครับอำเภอโซ่พิสัยอำเภอรัตนวาปีหนองคายโพนพิสัยหนองคายนะครับ อำเภอเมืองหนองคายอำเภอท่าบ่อหนองคายนะครับอำเภอศรีสัชนาลัยหนองคายสังคมหนองคายนะครับ อำเภอนายูงอุดร อำเภอน้ำโสมอุดรนะครับอำเภอบ้านผืออุดรธานีนะครับอำเภอเมืองหนองคายอำเภอสะไครหนองคายแล้วก็อำเภอเมืองบางจุดนะมีฝนปล่อยๆอำเภอปากชมเลยนะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยอำเภอเมืองเลยนะครับ ท่าลี่เลยอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ อำเภอเมืองเลยแล้วก็หนองหินจังหวัดเลยนะครับ อำเภอภูกระดึงเลยอำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์ด่านซ้ายเลยนะครับภูเรือเลย แล้วก็หนักสุดคอนสารชัยภูมินะครับชุมแพขอนแก่นภูผาม่าน อำเภอภูเวียงขอนแก่นนะครับอำเภอภูเขียวชัยภูมิเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวระเวชัยภูมิเทพสถิตชัยภูมินะครับภักดีชุมพล อำเภอบ้านเข้าชัยภูมินะครับอำเภอเมืองชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์นะครับชัยภูมินะครับ อำเภอจตุรัส อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับอำเภอเทพสถิตชัยภูมินี่เกือบทุกอำเภอนะครับเนินสง่า นะครับแล้วก็แวงใหญ่โคราชแวงใหญ่ขอนแก่นนะครับ ชนบทขอนแก่นอำเภอพลขอนแก่นนะครับอำเภอแวงน้อย อำเภอแก้งสนามนางโคราชอำเภอบัวใหญ่นครราชสีมาบัวรายอำเภอคงนะครับอำเภอขามสแกแสงอำเภอพระทองคำอำเภอโนนไทยนะครับอำเภอด่านขุนทด แล้วก็ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนนะครับแล้วก็ปรับปลายแถวบ้านแพงนครพนมแถวศรีสงครามนะครับโซนนู้นนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ ที่เรดาร์ขอนแก่นนี่นะครับดูลักษณะนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่นะครับแล้วก็ เป็นเป็นชุดใหญ่ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับหนักๆก็จะเป็นในโซนอีสานกับ เหนือนะครับเคลื่อนตัวจากตะวัน จากใต้ขึ้นบนนะครับดูลักษณะกลุ่มการเคลื่อนตัวของพายุชุดนี้นะครับ ก็น่าจะเข้ามาในส่วนของภาคอีสานหลายพื้นที่นะครับน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วง หัวค่ำดึกนี้นะครับดึกนี้ถึงเช้านะครับก็เตรียมรับมือในส่วนของชุดใหญ่นะครับ ในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับที่กำลังก่อตัวอยู่ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะพายุฤดูร้อนชุดใหญ่ที่สุดในรอบปีนะครับ ค่ำคืนนี้ละเรงอยู่หลายจังหวัดนะครับบางจังหวัดก็เกิดน้ำท่วมนะครับ ดูเรดาร์สกลนะครับที่สำคัญก็จะมีชุดใหญ่ที่อยู่ด้านบนนะครับที่อาจจะแผ่ลงมานะครับแถว รัตนวาปีหนองคายปากคาดบึงกาฬนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬอำเภอพลพิสัยนะครับ อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอท่าบ่อหนองคายนะครับอำเภอบ้านผืออุดรธานีอำเภอเพ็ญอุดรบางจุดนะครับสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูน้ำโสมอุดรนะครับนายุงอุดร สังคมหนองคายนะครับชุดใหญ่นะครับ บ้านแพงนครพนมศรีสงครามเดี๋ยวดูกลุ่มพายุใน เพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับดูลักษณะการเคลื่อนตัวนะครับ มีโอกาสที่จะแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับดูจากด้านบนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้อีสานตอนบนนะครับ เตรียมรับในส่วนของพายุชุดชุดใหญ่ที่กำลังจะข้ามมาจากในส่วนของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ จากเวียงจันทร์นะครับอาจจะข้ามเข้ามาในส่วนของแถวหนองคายอุดรธานีโซนนี้นะครับ โซนไหนที่ยังไม่ได้รับในส่วนของน้ำฝนในรอบนี้ก็ลุ้นนะครับยังต้องลุ้นกันต่อนะครับ ดูเรดาร์ชัยนาทนะครับ ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับอำเภอไซโยกกาญจนบุรีอำเภอเมืองกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีบ่อพลอยกาญจนบุรีหนองปลือกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็เมืองกำแพงเพชรอำเภอโกสัมพีนครอำเภอพรานกระต่าย อำเภอคลองขลุงนะครับ อำเภอลานกระบือ อำเภอขานุวรักษ์บุรีนะครับกำแพงเพชรแม่วงนครสวรรค์ลาดยาวนครสวรรค์นะครับ บรรพตพิสัยนครสวรรค์ก้าวเลี้ยวนครสวรรค์อำเภอชุนแสงนครสวรรค์นะครับพลทะเลพิจิตรตะพานหินพิจิตรนะครับสากเหล็กพิจิตร อำเภอเมืองพิจิตรนะครับอำเภอวังทองพิษณุโลกอำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับอำเภอบึงสามพันเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีนะครับเพชรบูรณ์อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับอำเภอชัยบาดาลลพบุรีอำเภอเทพสถิตชัยภูมิหนองบัวระเวนะครับชัยภูมิหนองบัวแดงภักดีชุมพลนะครับแล้วก็อำเภอคอนสารชัยภูมิอำเภอพระทองคำโคราชด่านขุนทดโคราชนะครับทองผาภูมิกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์โซนนี้นะครับ ดูทิศทางของกลุ่มฝนจากเรดาร์ชัยนาทนะครับ เคลื่อนตัวค่อนข้างจะแช่แล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับในช่วงดึกถึงค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่ม พายุฝนฟ้าคะนองชุดใหญ่ชุดนี้นะครับที่น่าจะเพิ่มขึ้นในรอบดึกภาคใต้ในช่วงนี้ยังไม่มีฝนนะครับ รอบนี้เป็นคิวของในส่วนของ ทางด้านภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับนี่ดูเรดาร์ในส่วนของเรดาร์เชียงรายนะครับก็จะเห็นนะครับ แถวหนองม่วงไข่แพร่แถวเมืองแพร่นะครับแถวร้องกวางแถวนาน้อยน่านนาหมื่นน่านนะครับมีกลุ่มพายุฝนนะครับแม่วางเชียงใหม่ อำเภอหางดงเชียงใหม่นะครับเมืองเชียงใหม่อำเภอแม่แตงเชียงใหม่สะเมิง อำเภอจอมทองเชียงใหม่นะครับป่าซางลำพูนนะครับโซนนี้มีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับที่กำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้เดี๋ยวดูทิศทางนะครับเรดาร์เชียงรายนิดนึงสนามบินเชียงรายนะครับนี่คือการกระจายตัว ของพายุฤดูร้อนในรอบนี้นะครับ ถือว่าเป็นรอบที่เป็นชุดใหญ่นะครับดูเรดาร์ของจังหวัดตากนะครับนี่นะครับ ในโซนจังหวัดตากก็มีกลุ่มลำพูนลำปางนะครับ จังหวัดตากหลายพื้นที่ก็มีในส่วนของฝนนะครับฝนต่อเนื่องเดี๋ยวดูนะครับนี่ดูลักษณะการเคลื่อนที่ของพายุฤดูร้อนนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในรอบดึกนี้นะครับ ก็เตรียมรับมือนะครับในส่วนของท่านผู้ชม ที่อยู่ในโซน เหล่านี้นะครับโดยเฉพาะอีสานตอนบนเดี๋ยวดึกๆนะครับดึกๆมีลุ้น ถ้าลุ้นนะครับมาลุ้นจากในส่วนของเรดาร์ของสกลนครนี่นะครับจะเห็นนะครับ มีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่นะครับที่กำลัง เคลื่อนตัวลงมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศสปป.ลาวนะครับ ก็แถวเวียงจันทร์นะครับแล้วก็น่าจะข้ามฝั่งมาหนองคายนะครับถ้าชุดนี้เข้ามาก็น่าจะเป็นชุดใหญ่ที่สุดนะครับ ที่น่าจะส่งผลทำให้เกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้เยอะนะครับในประเทศไทยนะครับถ้าดูจากด้านบนนะครับ ที่มีเซตชุดใหญ่ด้านบนที่กำลังอาจจะแผ่ลงมานะครับ นี่คือกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่โซนเหล่านี้ก็เตรียมรับมือนะครับถือว่าเป็นชุดใหญ่จริงๆนะครับในรอบปีนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในรอบดึกนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในรอบเช้าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ตีห้านะครับมี ในส่วนของอัปเดตสถานการณ์พายุฤดูร้อนพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ